อ่ามันจะเป็นน้ำตกสายรุ้ง
สายลุง
เนี่ยมันต้องมีแดดต้องมีแดดจะสวย
จะดูสายลุงเลย
น้ำตกอ่าไม่เห็นไม่เห็นแดด สวยมาก
ไม่มีแดด สวย
มันต้องเห็นแดดโอ้ถ้ามีแดดนะสวยเลย
ถ่ายจาก จับตรงนี้
นี่ตรงนี้เรียกว่า น้ำตกสายรุ้ง แต่วันนี้สายรุ้ง
รุ้งไม่มีสาย
มันมันน้อยหน่อยเพราะว่าแดดไม่พออ่า
อ่ารุ้งไม่มีสายวันนี้
ครับอ่า <coughs> ไม่ใช่
เล็กเล็กก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงไม่มีสายวันนี้ลุงมาสายครับ
รุ้งมาสายอ๋อนึกว่ามีสายแต่ไม่มีรุ้ง
เออ
ก็บอกแล้วว่ามันวันหย
วั
ุ
เ
ดหยุด
ด
ออวันนี้เป็นวันหยุดครับ
วันหยุด วันหยุดราชการ
ลุง ลุงลุงเลยไม่มา
เออ
อืม
อ่ามันจะเหลือง
ครับนี่คือ
น้ำ
น้ำตกสายรุ้งสายเดียวกัน สวยงามครับ
มันไม่น้ำเลยไม่
อ่าแล้วก็จะไปทีลอซู ต่อไป อ่าเมื่อกี้นี่
สองชั่วโมง
น้ำตกครั้งแรกนี่คือเรียกว่าน้ำ
โอ้นี่เพิ่งมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้เลย
<coughs> ครั้งแรกที่เราผ่านมาน้ำตก เอ่อ ทีลอจออ่า แล้วเราก็มาต่อด้วยน้ำตกสายรุ้งสุดท้ายเราก็จะไปที่ ทีลอซู
มุทะลุก่อน
มูทะลุมูทุแล้วทีลอซูทีลอซูก็หมายความว่าเป็นน้ำตกที่มี
ที่ เสียงดัง
เสียงดัง
สู้สู้
สู้สู้โอ้ เสียงดังสู้สู้
โอ้โห
โอ้โห
นี่ National Geographic นะครับ
โอเค
นี่นี่ถ้าแกมี